สวัสดีครับ สไตล์หัวหินออนแอร์ครับ Offroad Camping Cooking Lifestyle วันนี้ผมพามา ดูสถานที่จัดงานของ เอ่อ Land Rover Day ก่อนนะครับ เดี๋ยวผม พาดูรอบๆก่อนนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ วันนี้นี่เริ่มเริ่มเดินทางมา มาจากต่างประเทศก็มีนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศก่อนนะครับ นี่ครับ อาหารแรกนี่ก็ ผมว่าน่าจะ มาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยนะครับ Defender นะครับ สวยงามเลย มาก่อนก็ ยึดก่อนนะครับ บริเวณตรงนี้คือที่พัก แล้วก็ที่ชายทะเลของค่ายพระรามหกนะครับ โอ้นี่ครับ ซุ้มของ Land Rover Day นี่เอามาเลเซียนะครับ เนี่ยครับ มาเลเซียครับ กลุ่มใหญ่เลย อยู่นู้นอีก โอ้โห เต็มเลย Defender นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นของคนไทยนะ มี Land Rover Mini ด้วยนะครับ โอ้โห สวยงามฮะ ครับเลยนะครับ มีทุกรุ่นนะครับ โอ้เห็นคันนี้นี่ติด ติดสติ๊กเกอร์นี่ของไทยหรืออ๋อของไทยนะครับ เยอะเลยครับ แต่คันสวยๆ โอ้โห นู่นนะ เดี๋ยวเอาดูบรรยากาศรอบๆคร่าวๆกันนะครับ นู่นนี่ ใครมาก่อนก็ ยึดก่อนนะครับ ยึดหัวหาด พรุ่งนี้ผม ตามมาครับ จะโอ้โหนี่ครับอันนี้ก็สวย โอ้โหคันนี้สวยมากเลยว่ะ Defender นะ โอ้โหนี่คันนี้เจ๋ง ฮะแป๊บเลยนะ ดูนะครับ โอ้โห ซีรีส์วัน โอ้โห หายากมาก โคตรสวยอะครับคันนี้ สวยจริงครับ โอ้โห ดูว่า นี่นะโอ้โหนี่คันนี้ก็สวยฮะ นี่ครับลงมาก็จะมีร้านค้า นะครับ โอ้เวทีอยู่นู่นฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้นครับ เสียงดัง มาดูตรงนี้บ้างครับ โอ้ โล่งๆโปร่งๆเลยนะอันนี้โอ้ยอดฮะ อ่ะ ชายทะเล แวบ ใครมาก่อนก็แวบ นะ โอ้โห เรียงสวยงาม โอ้โห กางตรงกลางเต็นท์นะ โอ้โหคันนี้ ดีเฟนเดอร์นะ สวยครับ สวยทุกคันเลย ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Land Rover นี่ คนรักแลนด์นี่มาเที่ยวได้นะครับ งานสอง สามวันนะ โอ้ ยอดเลย มีกางเต็นท์ไว้ก่อนนะ โอ้โหนะ โอ้โห สวยๆ อันนี้ อุปกรณ์ครบ โอ้โห ตอนนี้น่าจะเป็นของมาเลหรือเปล่า สวยฮะ อ๋อ เป็นกลุ่มใหญ่เลยครับ น่าจะใช่ครับ โอ้โห ดูอันนี้สวยครับ น่าจะใช่ครับ น่าจะเป็นของมาเลนะ โอ้ โอ้ ยอดอะ อ่ะ สวยๆอย่างนั้นเลย นี่อีก นี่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 คันนี้ โอ้โห แวบว่ะ นี่ ถ่ายรูปนะ สวย นี่นี่แลนด์ที่นี่ สุดยอด เอา ตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณทางเข้านะครับพอเข้ามาก็จะ เจอนี่เลยครับ มีของขายด้วยนะครับ นี่ครับ มาข้างหน้าก็จะเห็นเลย โอ้ของเพียบเลยนะ อุปกรณ์ เนี่ย ใครมางานแลนก็มาช็อปได้ฮะนี่ นี่ เต็มเลย มีภาพวาดด้วย